สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง KB Auto Review ช่องที่รวมการรีวิวยานยนต์และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้ผอมาจะพาไปเจาะลึกรีวิวรถไฟไทยปี 2026 รถไฟรุ่นใหม่ที่หลอมรวมเทคโนโลยีชั้นนำจากหลายประเทศเข้าด้วยกัน พร้อมฟีเจอร์อันล้ำสมัยที่ออกแบบมาเพื่อประสบการณ์การเดินทางแบบเหนือระดับ รถไฟไทยปี 2026 ถูกออกแบบให้ประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงและตอบโจทย์การเดินทางในระยะไกลด้วยความเร็วถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีวัสดุโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมอลลอยและคาร์บอนไฟเบอร์ที่ลดน้ำหนักลงแต่รักษาความแข็งแรงไว้ได้ ระบบล้อและช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับการใช้งานในภูมิประเทศของไทยอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในเมืองภูเขาหรือชายฝั่งระบบแอโรไดนามิกของรถนำมาซึ่งการลดแรงต้านลมและการสั่นสะเทือน ทำให้การเดินทางทั้งเงียบและนุ่มนวล ขุมพลังของรถไฟนี้เป็นระบบไฮบริดผสานมอเตอร์ไฟฟ้ากับเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาขบวน ระบบแบตเตอรี่มีความจุสูงและรองรับการชาร์จเร็วภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เสริมด้วยระบบ Regen Brake ที่สามารถเก็บพลังงานขณะเบรกเก็บคืนเข้าสู่แบตเตอรี่ได้ การผสมผสานนี้ช่วยลดการใช้พลังงานลงกว่า 35% เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ภายในขบวนเน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัย ห้องโดยสารแบ่งเป็น 3 ระดับมาตรฐาน พรีเมียมและ VIP ไม้พนักที่นั่งปรับเอนได้พร้อมระบบนวดเบาๆในชั้นพรีเมียม และที่นั่งส่วน VIP มีพนักพิงศีรษะที่รองรับฐานกระดูกต้นคอ เบาะถูกจัดเรียงแบบหันทางเดียวเพื่อเพิ่มความรู้สึกเป็นส่วนตัว ทุกที่นั่งมีจอนิทรรศการ 15 นิ้วรองรับ Wi-Fi และระบบความบันเทิงส่วนตัวพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขึ้นโดยรอบและมีช่องชาร์จ USB-C และปลั๊กไฟทุกที่ ด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบตัวขบวน ความละเอียดสูงมากถึง 4K ระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวและความร้อน พร้อมระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติหากพบเหตุผิดปกติ และยังมีจุดบริการฉุกเฉินในห้องโดยสารทุกขบวน ส่วนผู้โดยสารที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสามารถเลือกโซน Silent Zone หรือโซนสำหรับครอบครัวกับเด็กเล็กที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ระบบควบคุมและควบคุมสัญญาณของรถไฟเชื่อมต่อผ่านระบบ AI Real Time ควบคุมความไวในการหยุดและเร่งเครื่องอย่างแม่นยำเพื่อรักษาความปลอดภัยและประหยัดพลังงาน นอกจากนี้ยังฝังระบบ Predictive Maintenance ที่ตรวจสอบสถานะของมอเตอร์ระบบไฟเบรกและแบตเตอรี่ โดยแจ้งเตือนทีมซ่อมบำรุงล่วงหน้าเมื่อพบสัญญาณผิดปกติทำให้ลดโอกาสขัดข้องระหว่างบริการ การทดสอบการดำเนินงานในทางจริงดำเนินมาโดย การรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับศูนย์ทดสอบเฉพาะกิจจากต่างประเทศ ซึ่งทำให้ขบวนนี้ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัย การเบรก ระบบฉุกเฉิน การใช้งานในสภาวะอากาศรุนแรงเช่นฝนลมแรงหรือความร้อนจัดผลแสดงว่ามีความเสถียรสูงและปลอดภัยในการใช้งาน ผู้โดยสารที่เข้าร่วมทดลองหลายคนกล่าวว่ารู้สึกว่าเดินทางสะดวก รู้สึกสบายและนิ่งแม้เดินทางนานหลายชั่วโมง โครงสร้างพื้นฐานรางถูกออกแบบให้รองรับความเร็วสูง และในปี 2026 โครงการโครงข่ายระยะที่ 1 ครอบคลุมเส้นทาง กรุงเทพมหานครสู่เชียงใหม่โคราชหนองคาย และหาดใหญ่ทุกสถานีออกแบบเป็นสถานีอัจฉริยะมีบริการอำนวยความสะดวก เช่นระบบเชื่อมต่อกับ MRT BTS ระบบแชร์รถและแท็กซี่อัตโนมัติ และมีพื้นที่ร้านค้าแบบ smart retail ภายในสถานี น้ำเสียงจากผู้โดยสารในช่วงเปิดทดลองใช้งานจริงให้คะแนนความพึงพอใจสูงถึง 92% โดยชมในด้านความสะดวกความปลอดภัยและความทันสมัยหลายด้านอีกทั้งเสียงตอบรับจากผู้บริโภคต่างชาติที่เดินทางในเส้นทางจัดเต็มระบุว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าการเดินทางในเครื่องบินหรือรถบัสในระยะใกล้ เมื่อดูภาพรวมแล้วรถไฟไทยปี 2026 ไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นผลผลิตทางเทคโนโลยีของชาติ ที่รวมสุนทรียภาพความปลอดภัยและการออกแบบที่เข้าใจผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง มันคือการก้าวขึ้นสู่มาตรฐานใหม่ของระบบขนส่งสาธารณะในภูมิภาค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาในรูปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสำคัญที่สุดคือกดติดตาม KB Auto Review เพื่อให้คุณไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ ทั้งในเรื่องยานยนต์เทคโนโลยีและการคมนาคมในยุคสมัยหน้าแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ